ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ ตอนนี้น้องโมอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยครับเรื่องของรถฝากขายสวัสดีครับน้องโม
สวัสดีค่ะ
นะครับน้องโมฮะเรื่องของรถฝากขายไปที่อุดรธานีเลยฮะไปที่เต็นท์รถหนึ่งก็แล้วกันเหตุการณ์ที่ว่าเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานเองฮะทุกท่านประมาณสักสักอาทิตย์หนึ่งนะฮะแล้วน้องโมเนี่ยไปอยู่ร่วมกับเหตุการณ์นี้ได้ยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ครับ
สวัสดีทีมงาน สวัสดีพี่ป๋องด้วยค่ะ
อือฮึ
อ่า เรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ย จะบอกว่าเป็นเหตุการณ์ร่วมก็ก็ไม่เชิงซะทีเดียวแต่ก็คือ
ครับ อืมอืม
ก็คือ อ่า มีเพื่อนรุ่นพี่ที่สนิทกันคนนึงอะนะคะ
ครับ
อ่า แกมาขอความช่วยเหลือว่าเฮ้ย
อืมอืม
เพื่อนแกอยากขายรถ
ครับ
ขายรถ อ่ารถคันนี้น้องสาวเขาเคยใช้ แต่ว่าตอนนี้น้องสาวไม่อยู่ น้องสาวเขาไปอยู่เมืองนอกแล้ว เขาให้เหตุผลแบบนี้
อืม ครับ
อ่า ด้วยความที่แบบ เออ พี่เขาอยากขายรถ แต่ว่าทีนี้คืออย่างที่ทราบอะค่ะ เต็นท์โมก็คือปิดไปแล้ว
อืม
โมก็เลยบอกว่า อ่า ไม่เป็นไร เอารถมาดูก่อน แล้วเดี๋ยวโมฝากขายไว้ที่เต็นท์รถเพื่อน
ครับ
ก็ได้ เพราะว่าโมก็ยังมีเพื่อนเนาะ อ่า อาทิตย์ก่อน ก่อนหน้านี้ค่ะ ก็คือพี่เขาก็พาลูกค้าเอารถมาให้ดู
อืม
โมก็เลย เอ๊ะ รถคันนี้ ถ้าเป็นรถเก๋งอย่างนี้ เออ ไปเต็นท์เพื่อนคนนี้ดีกว่า เพราะว่าเขาเขากำลังต้องการรถเก๋ง
ครับ อืม
เราก็ไป ก็ ก็คุยราคาอะไรกันนู่นนี่นั่น อ่ะ โอเคมัน
ครับ
มันลงตัวได้
อืม
เพื่อนโมก็เลยตัดสินใจรับซื้อรถคันนี้ไว้
ครับ
ค่ะ โดยที่แบบว่าเพื่อนจะให้ค่าคอมโมนะ แต่โมก็ไม่ได้เอา
อืม
อ่า แล้วทีนี้ ก็พอรถอยู่ที่เต็นท์เพื่อนได้ สามสี่วันนะคะ
ครับ
โมก็อยู่บ้านปกติแล้วลาไม่มีอะไร จนวันที่สี่ของของการที่เอารถคันนี้มาฝากเพื่อนขายค่ะ
อืม ครับ
คืนนั้นประมาณห้าทุ่มเพื่อนโทรมา
อืม
น้ำเสียงเขาก็ไม่ได้แบบว่าดูเป็นเรื่องซีเรียสนะคะ น้ำเสียงก็แบบ เฮ้ย โมเหรอ
อืม
เออ ว่างไหม มากินเหล้าที่เต็นท์หน่อยดิ
ครับ
อะไรเงี้ย มากินเบียร์ที่เต็นท์หน่อยดิ เราก็ ก็คือ ก็คืออย่างที่ อย่างที่ทราบค่ะ โม โมเนี่ยคือใครชวนไปกินเบียร์นะโมไปนะแต่ส่วนมากแล้วคือจะต้องชวนก่อนทุ่มนึง
อืม ครับ
แต่วันนั้นเพื่อนชวนตอนห้าทุ่ม ห้าทุ่มกว่าๆ มันต้องมีอะไรแล้วแหละ เพราะปกติคือ
อืม
ในมารยาทของคนน่ะห้าทุ่มอ่ะ
ครับ
เขาก็จะไม่มาชวนกันแบบนี้หรอก
อื
ยิ่งเราเป็นแม่ลูกอ่อนด้วย
มๆๆๆๆครับ
เราก็ถามมีอะไรป่ะมันบอกว่าเออมาที่เต็นท์ก่อนเดี๋ยวค่อยคุย
อืม
อืมเราก็เอ๊ยยังไงดีวะก็ก็ก็อิดออดนิดนึงอ่ะนะคะพี่ป๋อง
อืม
เอ๊ะมันห้าทุ่มแล้วมันโทรมาคือปกติคือคือเพื่อนก็จะไม่ชวนกันอย่างนี้อ่ะ
ครับ
โมก็เออยังไงดีว่าก็ไป
อืม
พอไปถึงอ่ากำลังจอดรถอะค่ะเพื่อนก็โทรเข้ามาอีกครั้งนึงบอกตกลงจะออกมาไหมเราก็บอกเอ้ยถึงข้างหน้าเต็นท์แล้วเออ
อืม
กำลังหาที่จอดมันบอกว่าอ่ะถ้าถ้าอยู่หน้าเต็นท์แล้วจอดรถหน้าเต็นท์แล้วเดินอ้อมมาเข้าประตูด้านข้างนะ
อืม
เราก็เอ๊ะทำไมอ่ะอ่ะก็เดินอ้อมไปเข้าประตูด้านข้างเออคือต้องอธิบายลักษณะของเต็นท์รถของเพื่อนคนนี้ก่อนค่ะคือเต็นท์เขาเนี่ยจะเป็นลานโล่งๆด้านหน้าด้านหน้านี่คือด้านหน้าเนี่ยก็จะประมาณจอดรถได้ประมาณสิบกว่าคันเป็นเป็นแถวตอนแถวแถวหน้ากระดานอะนะคะได้สิบกว่าคันแล้วก็ถัดออกมาถัดถัดมาข้างในนิดนึงก็จะเป็นออฟฟิศที่ที่เขาเอ่อก่อเป็นห้องกระจกขึ้นมาค่ะ
อืม ครับ อืม
เป็นห้องกระจกรอบด้านเลยนะคะเพราะว่าออฟฟิศเขาเหมือนจะต้องแบบส่องกล้องอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาก็จะเป็นกระจก
ครับ
และถัดจากไอตัวออฟฟิศเนี่ยก็คือเป็นบ้านเขาเลยคือคือบ้านเขาสร้างอยู่ในในในโซนของเต็นท์นะคะ
อืม
คือบ้านกับเต็นท์อยู่ที่เดียวกันเลยแล้วตรงห้องที่ดูทีวีอะค่ะก็คือเพื่อนก็นั่งรออยู่ในนั้นเพื่อนก็ถามบอกว่าอ่าพอไปถึงนะคะเพื่อนบอกมึงรถคันนี้มีประวัติว่ะ
อืม
เราก็ถามประวัติดีหรือประวัติไม่ดีเพื่อนบอกอืมฟังก่อนนะกูจะบอกว่าสี่คืนที่ผ่านมากูเจอทุกคืนเลยนะ
อืม
โมก็อ้าวเจออะไรหรอก็ก็ก็คือคือเราก็เริ่มใจไม่ดีแล้วเพราะว่าเราเป็นคนพารถคันนี้มาให้เพื่อนเนาะเพื่อนบอกคืนแรกอะอยู่ๆอะอ่าไฟหมากของรถคันนี้ค่ะมันกระพริบ
ครับ หือ ไฟหมาก
ไฟไฟฉุกเฉินนะคะไฟ
อ๋อ ครับอืม
ไฟแต๊กแต๊กของมันอะเออ
อาไฟผ่าหมาก อืม
ค่ะบอกไฟหมากติดติดเอง
ครับ
มันก็เดินไปปิดแต่คือมันมันกระพริบเหมือนเวลาที่แบบว่าเราเราติดสัญญาณการขโมยที่แบบว่าพอเรากดสัญญาณแล้วมันจะสว่างแวบขึ้นมาทีเดียวอะค่ะ
อืม
มันเป็นอยู่สองสามครั้งเพื่อนก็บอกอ่ะก็เดินไปล็อกรถปกติอะไรไม่มีอะไรเออพอคืนที่สองค่ะพี่ป๋อง
ครับ อืม
คือคืนแรกได้ยินเออเห็นเห็นไฟกระพริบแล้วคืนที่สองค่ะคืนที่สองมันก็บอกว่าตอนช่วงประมาณหัวค่ำอ่ะ เอ่อ อยู่ๆสัญญาณการขโมยของรถคันนี้มันดัง
ครับ
ซึ่งในเต็นท์รถอ่ะเขาเขาจะไม่ได้มาซีเรียสอยู่แล้วเรื่องสัญญาณการขโมยของรถคันไหนร้องตอนกลางคืนอ่ะพี่ป๋องเพราะว่า
อ้อ
มันเป็นเรื่องที่แทบจะเกิดขึ้นได้แต่ว่าก็ไม่ได้บ่อยนะ
อ๋อ
คือคือมันมันเกิดขึ้นได้ไหมมันเกิดขึ้นได้ค่ะแต่มันไม่ได้เกิดขึ้นได้บ่อย
ครับ
อยู่ๆคันเนี้ยอ่า ใส่เลยอ่าใส่ไอเสียงมันนะคะ มันร้อง
อืม
เอ่อ เพื่อนก็พยายามที่จะปิดปิด ปิดจากรีโมทแล้วก็ก็ไม่ไม่ดับ
ครับ
มันก็ยังเสียงดังอยู่อย่างนั้นนะคะ
อืม
แล้วรถรุ่นเนี้ยอ่าไอ้ตรงกล่องรีโมทที่เป็นตัวควบคุมพวกเอ่อ เสียงสัญญาณต่างๆเนี่ย
อืม ๆ
มันจะอยู่ตรงอ่า คอนโซลหน้าตรงข้างคนขับอะค่ะที่เป็นเก๊ะค่ะ
ครับ
มันจะอยู่ด้านใต้ข้างในในในนั้นนะคะ
อืม
มันจะเป็นแผงวงจรที่แบบว่าเราถอดปลั๊กตรงนั้นได้ เพื่อนก็เลยมุดมุดเข้าไปเพื่อที่จะไปรื้อตัวเนี้ยค่ะออกมาถอดสัญญาณออก
อืม
คือ พอมุดเข้าไปเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ตรงฝาเก๊ะมันแปลกๆฝาเก๊ะน่ะคือถูกเปลี่ยนใหม่
ครับ อืม
แต่รถยังใหม่อยู่เลยนะคะพี่ป๋อง
ครับ
รถรถสองปีสามปีอะค่ะ มันบอกว่า ไอ้ตัวไอ้ตัวฝาน่ะถูกเปลี่ยนใหม่
อืม
แต่ไอ้ตัว ไอ้ตัวเก๊ะมันเองอะที่ที่ที่ตรงตัวที่ติดกับรถนึกออกไหมคะมันจะต้องเป็นตัวที่ติดกับรถแล้วตัวฝา
อืม
อ่าไอ้ตัวฝาเนี่ยถูกปิดเปลี่ยนใหม่
ครับ
แต่ไอ้ตัวที่ติดกับรถน่ะตรงขอบอะค่ะมีรอยเหมือน อ่าพลาสติกมันละลาย
อืม <clears throat>
มีรอยเหมือนพลาสติกมันละลายคือคือเพื่อนมองแล้วก็เอ๊ะ ฝาถูกเปลี่ยนแน่
ครับ
เกะถูกเปลี่ยนแน่ <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> อ่า ก็ได้แต่เก็บความสงสัยไว้ถอดสัญญาณการขโมยออกรถก็ก็ดับลงก็เงียบ อันนี้คือคืนที่สองนะคะ
ครับ
แต่ก็ก็คือแค่แบบว่าแค่แค่สงสัยกับไอ้รอยรอยอันนี้เฉยๆตอนเช้าอะค่ะตอนเช้าเขาก็มาส่องดูว่าเอ๊ะมันคือรอยอะไร
อืม
คือทุกคนก็ลงความเห็นว่ามันน่าจะแบบว่า พลาสติกละลายจากความร้อนนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ แต่ก็ เอ๊ะตรงนี้มันจะเคยโดนไฟช็อตเหรอหรืออะไรเหรอเพราะว่าดูจากรถนะคะรถไม่ได้ถูกชนหนักมารถไม่ได้จมน้ำน้ำท่วมรถคือรถไม่ได้เป็นไรเลยอะรถดีๆนี่แหละ
อืม ครับ อืม
อืม พอคืนที่สามค่ะ คืนที่สามเนี่ยคือเพื่อนอะค่ะเขาก็นั่งอยู่ในบ้าน
อืม
ดูแล้วก็คือมองมองออกไปนอกกระจกอะค่ะ
ครับ
ก็คือจะมองเห็นรถคันนี้มันจอดอยู่
อืม
ซึ่งจอดอยู่แถวหลัง เพื่อนบอกว่า เห็นว่าไฟในเก๋งอะมันเปิด
อืม
ไฟในเก๋งมันเปิดมันก็เลยเดินไปดูว่าประตูปิดไม่สนิทหรือเปล่าเพราะว่ารถบางรุ่นคือถ้าประตูปิดไม่สนิทมันก็จะ
ครับ
อ่าไฟมันก็จะติด
ครับ
เขาก็เดินไปดูค่ะก็ปรากฏว่าจริงด้วยฝาท้ายอ่ะมัน มันถูกเปิด
อืม
ถูกเปิดได้ยังไงถูกเปิดแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ เอ๊ะรถคันนี้นี่มันยังไงแล้ววะอะไรเงี้ย ก็ได้แต่เก็บความสงสัยไว้ และคืนที่สี่อะค่ะคืนที่มันโทรเรียกโมอะ
อืม
มันบอกว่าตอนสามทุ่มอะ ได้ยินเสียงแตรรถคันนี้ดัง
อืม
ดังแบบคือแตรมันดังคือแตรโอกาสดังในเต็นท์รถเขาก็มองว่าเป็นเรื่องปกติ
อืม
มันอาจจะมีค้างบ้าง
ครับ
เออดังแป้นเดียวอะไรอย่างเงี้ยมีบ้าง แต่บีบยาวๆแล้วบีบรัวๆค่ะ
อืม
เพื่อนก็เลยเดินออกมาดู
ครับ
เพื่อนบอก คือตอนนั้นเพื่อนก็เริ่มโมโหแล้วเพื่อนก็บอก แม่งรถคันนี้ทำไมปัญหามันเยอะจังวะ
เออ
เขาก็เลยเดินออกมาดูอะค่ะ พอเดินออกมาเนี่ยอ่ารถคันนี้จะถูกจอดอยู่ด้านข้างซึ่ง
ครับ
ไอ้ตรงด้านข้างเป็นซอยอะค่ะแล้วมันมีเสาไฟฟ้า
อือ ๆ
แล้วมันมีหลอดไฟหลอดไฟซึ่งมันสะท้อนเงาลงมาสะท้อนความสว่างลงมาที่รถคันนี้พอดี
ครับ
เพื่อนเดินไปถึงรถนะคะ
อืม
เบาะถูกปรับเอนลงนอนเบาะคนขับอะค่ะ
หือ เหรอ?
ซึ่งรถรถจะขายอะมันไม่มีใครมาปรับเบาะเอนลงนอนหรอกถูกไหมพี่ป๋อง
อาๆๆ ครับ
มันบอกว่าเบาะถูกปรับเอนลงมา
เออ
มันก็แบบ ยังไงดีวะคือคือเพื่อนก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเซนส์แต่เขาก็ไม่ได้กลัวนะคะ
เออ เหมือนมีคน
เขาก็เลย
เหมือนมีคนนั่งแล้วปรับเบาะให้มันเอนลงมาเออ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทีนี้ มันก็เลยส่องเข้าไปดูในรถ
อืม
พี่ป๋องมันบอกว่าเห็นผู้หญิงนอนอยู่ในรถอะค่ะ
เออ
ลักษณะแบบว่าที่จมูกมีคราบดำๆค่ะแล้วก็น้ำลายน้ำลายยืด
ครับ เออ
จังหวะที่แบบว่ามันมันร้องเฮ้ยอะไรวะอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็คือเขาก็หันไปบอกกับแฟนเขาบอกว่าเฮ้ยเอากุญแจรถคันนี้มาดิอะไรเงี้ย แล้วซึ่งแค่แค่จังหวะแค่หันหันไปบอกแฟนค่ะหันกลับมาก็คือผู้หญิงคนนั้นไม่อยู่แล้ว
เออ ที่เห็นตำแหน่งในการนั่งของ ของ ของผู้หญิงคนนั้นอะครับ ตำแหน่งไหนน้องโม?
ตำแหน่งคนขับค่ะ
คนขับนะ อืม
ค่ะแต่พอหันกลับมาก็คือไม่เห็นผู้หญิงคนนั้นแล้วเห็นแต่เบาะที่เอนเอนอยู่
ครับ อืม ครับ
เพื่อนก็เลยแบบว่าเอ๊ะ รถคันนี้ต้องเช็คประวัติใหม่แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถถ้ามันจะถูกชนแรงมาอะไรพวกเนี้ยเราเต็นท์รถอ่ะเขาสามารถเช็คได้จากประกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันเช็คได้อยู่แล้ว
อื ม ครับ
ค่ะแต่คันเนี้ยคือมันไม่ได้ชนหนักมาเช็คที่ประกันดูแล้วอะไรแล้วมันก็ไม่มีไงคะ
อืม
เขาก็เลย ลื้อลื้อไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเจอทะเบียนเก่า
ครับ
ก็เลยบอกว่าเอาวะเช็คดูกับข่าวก็ได้
อืม
แล้วพอเขารู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรเขาก็เลยโทรหาโมตอนห้าทุ่มให้ออกมานั่งกินเบียร์ด้วยกัน
เออ ครับ
รถคันนี้ก็ถูกเฉลยขึ้นมาค่ะว่า เคยเป็นรถของอ่าคุณพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
อ่า เขาลมควันตัวเอง
หือ ในรถ
ในรถค่ะ
อืม
อ่ารถคันนี้ก่อนหน้านี้ทะเบียนก็คืออยู่ในละแวกปริมณฑลนะคะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าถูกเปลี่ยนเปลี่ยนมือเจ้าของมาคนหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนทะเบียนซึ่งซึ่งมันมีประวัติอยู่นะคะเขาเขาก็เช็คได้
ครับ
ก็ก็คือเราก็เฮ้ยยังไงดีล่ะทำยังไงอะเรา พรุ่งนี้เราเดี๋ยวเราจะติดต่อหาพี่คนที่เขาเอามาฝากขายให้เนาะอะไรเงี้ย
อือ ๆ ๆ
อ่าซึ่งพี่เขาก็ติดต่อกับเจ้าของรถที่เอามาขายอะค่ะเจ้าของรถเขาก็ยอมรับว่ารถคันนี้เป็นรถของน้องสาวเขาซึ่งน้องสาวเขาเนี่ย
ครับ อืม
อ่าลมควันตัวเองในรถ เสียชีวิตไปเมื่อประมาณสักปลายปีที่แล้วหรือต้นปีเนี้ยค่ะประมาณเนี้ยจำไม่ได้
อ๋อ ครับ
แล้วก็ไอ้รอยไหม้ตรงคอนโซลนะคะตรงตรงเก๊ะค่ะ
อือ ๆ ครับ
นั่นก็คือรอยรอยเอ่อตอนที่เขาเอาเตาอั้งโล่เข้าไปวางอยู่ตรงข้างที่นั่งคนขับอะค่ะ
เออ
แล้วแล้วน่าจะเป็นความร้อนของของของไฟอะค่ะที่ทำให้พลาสติกตรงนั้นมันละลายซึ่งเขาเปลี่ยนฝาฝาเก๊ะออก
ครับ เฮ้ย เออ
ค่ะ ก็ก็เรื่องก็มีประมาณนี้ค่ะพี่ป๋องแล้วก็เราเราก็ติดต่อกับเจ้าของรถว่า
เหรอ? ครับ
อ่าคือคือรถคันนี้อ่าคือเพื่อนซื้อเข้าเข้าเต็นท์แล้ว
อืม
แต่ก็คือเพื่อนก็บอกว่าอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวขายตัดออกไปที่เต็นท์อื่นกันแล้วกันขอไม่บอกแล้วกันว่าว่า
อา
น้องไปรถคันนี้ไปไหนต่อ
อะฮะ
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวนะโม คำว่าขายตัดคือ มันมีอยู่ สอง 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 แบบถูกไหม คือเราขายตัดไปที่เต็นท์อื่น แต่คราวเนี้ยถ้าเราจะขายกลับไปที่เจ้าของเดิมยังไงก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะก็ก็คงก็เขาเขาก็ไม่รับคืนแล้วอ่ะอืม
เออ ครับมันเหมือนกับมัน มันซื้อขายกันแล้ว
ค่ะใช่
ครับ คราวเนี้ยสมมุติว่าถ้า ถ้าเราไม่ขายตัดไปเต็นท์อื่นอะครับ ถ้าเราจะไว้ที่เต็นท์เราอะ มัน มันสามารถทำได้ไหมโม?
ก็ทำได้ค่ะอยู่ที่ใจอะค่ะ
ครับ อ๋อ อยู่ที่ใจของของของเจ้าของเต็นท์อะนะ
อยู่ที่ใจอะค่ะพี่ป๋อง
อา ๆๆ
ค่ะ
นะครับ ไม่ กำลังจะหามทา อ่า พยายามหาทางออกว่า สมมุติถ้าไปอยู่เต็นท์อื่น แล้วมันยังมีปัญหาแบบเนี้ย แล้วมันจะยังไงไง พี่ก็เลยคิดว่า ถ้างั้นเนี่ย สมมุติว่าเราจุดธูปบอกเขาไหมว่า เฮ้ย ขอให้ อ่า ออกจากรถคันนี้ไป หรือไม่ก็ขอให้ เอ่อ มีคนที่ อ่า ดวงชะตาต้องกันมาซื้อไป อะไรแบบเนี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะจุดธูปจุดธูปบอกเขาอยู่แต่ว่าก็
เออ ครับ อืม
ติดต่อกับคุณพี่ชายเจ้าของรถว่าเราคิดว่าดวงวิญญาณของน้องคุณน่าจะยังอยู่ในรถนะ
ครับ เออ ๆ ๆ
มาทำพิธีเรียกกันหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับเออ
ค่ะเหมือนเหมือนเหมือนอ่าเรื่องรถฝากขายที่โมเคยเล่าให้พี่ป๋องฟังครั้งหนึ่งอะค่ะที่ว่ามีเด็กติดอยู่ในรถแล้วเด็กเสียชีวิตนะคะ
ครับ ครับ เออ ครับ
อ่าแต่แต่ตอนนั้นน้องยังไม่เสียแล้วน้องโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
เออ เออ
เราก็บอกเขาบอกว่าเออมาเชิญวิญญาณน้องคุณหน่อยไหมน่าจะยังอยู่ในรถนะอะไรเงี้ย
ครับ อืม
เขาเขาเขาก็มาทำนะคะ
ครับ เออ ทำแล้วเป็นยังไง?
ค่ะ ก็อันนี้โมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่คือรถรถก็คือถูกตัดขายไปที่เต็นท์อื่นแล้ว
อ๋อ คือทำแล้ว แต่ไม่รู้ว่าน้องจะยังคงยึดติดอยู่ในรถไหม
ค่ะ
หรือว่า หรือว่าไปตามคำ
ค่ะ
คำบอกของญาติ ญาติ ญาติแล้วก็ไม่ นี่ไม่รู้
ค่ะแต่จริงๆแล้วรถคันนี้ก่อนที่จะมาอยู่ที่มือเพื่อนโมอะค่ะเขาผ่านมาแล้วสองเต็นท์นะ
อ้อ ครับ อ๋อ เหรอ
ที่โคราชที่โคราชที่หนึ่ง
ครับ
แล้วก็ที่ที่ขอนแก่นอีกที่หนึ่ง
เออ อะฮะ ซึ่งซึ่งเหตุผลในการที่ผ่านมา
ค่ะ
สอง เต็นท์แล้ว มันคือเหตุผลเดียวกันเปล่า?
อ่าที่โคราชเป็นเหตุผลคล้ายๆกันค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าที่ขอนแก่นนี่เขาบอกว่าไม่ได้เจออะไรนะคะ
อ้าว เหรอ
ใช่แต่ว่าตอนอยู่ที่ขอนแก่นคือขายไม่ออก
ครับ
เวียเปลี่ยนหน้ารถแล้วสลับคันขายแล้วเอาไปอยู่สาขาสองสาขาสามแล้วก็ก็คือขายไม่ออกเขาก็เลยแต่แต่แต่ตอนที่อยู่ขอนแก่นนะคะมันจะเป็นลักษณะของฝากจอด
อื ม ๆๆ ครับ อ๋อ ครับ อือ ๆ ๆ
อ่าเจ้าของรถเอามาฝากจอดขาย
ครับ
ทีนี้พอมันขายไม่ออกอะค่ะเขาอ่าเต็นท์ที่ขอนแก่นเขาก็บอกว่าให้มาเอารถกลับคืนไปนะมันขายไม่ได้
เอ อ
เขาก็เลยติดต่อกับเพื่อนรุ่นพี่โมที่รู้จักโมอะค่ะให้ให้ช่วยหาทางออกให้โมก็เลย
ๆครับ อืม ๆ
ติดต่อเต็นท์เพื่อนไปอีกทีหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
เออจนตอนนี้
ก็ก็เรื่องก็มีประมาณนี้
จนตอนนี้รถคันนี้ก็ถูกขายตัดไปเต็นท์ไหนก็ไม่รู้ล่ะ
ในอุดรนี่แหละค่ะ
เออ คือผมอยากจะบอกงี้น้องโมว่าฟัง คืออย่าเพิ่งไป ไป ไปยึดติด อย่าไปซีเรียสนะ คือเคสแบบเนี้ยเราเคยคุยกันมาก่อนหน้านี้ ผมเคยเจอแฟนรายการที่ไปซื้อรถมือสอง แล้วเขาก็รู้ประวัตินะครับว่ารถคันที่เขาซื้อมาเนี่ยมีคนเคยเสียชีวิตในรถ ผมก็เคยถามเขาแล้วก็จับเข่าคุยกันว่า เฮ้ย ถามจริงๆพี่ พี่ไม่กลัวเหรอวะ เขาบอกว่าเขาไม่กลัว คือคนไม่กลัวน้องโมว่าฟัง คนไม่กลัวคือไม่กลัวนะครับ เขาบอกเขาไม่กลัว เขาบอกเขาก็รู้ว่าในรถคันนี้มันมีอะไรที่มันแปลกๆ แล้วทำไมพี่ถึงไม่ซีเรียส เขาบอกว่าตั้งแต่ผมได้คันนี้มาเนี่ย เอาพูดตรงๆพี่ป๋อง ผมรวย ผมมีโชคมีลาภ ซื้อหวยรวยเบอร์ถูก แล้วก็ทำมาค้าขายดี ผมก็เลยถามว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเคยมีความคิดว่าอยากจะขายไหมล่ะ ไม่มี ผมก็จะเก็บไว้ ผมรู้สึกว่าผม ผมถูกโฉลกกับเขา คืออย่างที่ผมบอกนะโมว่าฟังว่าถ้าคนไม่กลัวนึกออกมา คือถ้าสภาพรถมันดี โอเค ไอ้เคสแบบเนี้ยมันคงไม่ ไม่ ไม่มีใครมันอยากเกิดขึ้นหรอก แต่มันเกิดขึ้นไปแล้ว แต่คราวนี้รถเนี่ยมันไม่ใช่รถป้ายแดง มันก็ถูกขายทอดตลาดไป มันจะไปอยู่ในมือใคร หรือว่าอยู่ในเจ้าของคนใหม่ แล้วจะเป็นอย่างไรเราก็ไม่รู้ ไปอยู่ตามเต็นท์ก็อาจจะเป็นอย่างที่ที่โมเล่าก็ได้ แต่สุดท้ายเนี่ยผมอยากจะบอกว่าถ้าเราคิดว่าเราจะซื้อรถมือสอง อย่างพี่ป๋องน้องโมทุกท่านนะฮะ ผมก็เป็นคนที่นิยมรถมือสองนะ ส่วนตัวผมอะไม่ ไม่เคยซื้อรถป้ายแดงด้วยซ้ำไป นะครับ มีแต่รถเก่ารถมือสองอะไรแบบเนี้ย ผมก็ไม่ซีเรียสนะ ผมก็คิดว่าถ้า ถ้าไม่รู้ก็ดีไป แต่ถ้ารู้ อ่ะ ก็ว่ากันอีกเรื่องนึง แต่ที่ผ่านมาเวลาที่ผมซื้อรถมือสองเนี่ย ผมก็ไม่ ก็ไม่รู้นะ แล้วก็ไม่เคยไปสืบนะว่าไอ้รถเรามันเคยมีประวัติอะไรมา มา มา มาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับ ก็เลยอยากจะบอกว่าเฮ้ยอย่าไปซีเรียสนะ นะครับ เข้าใจเลยอ่ะ เพราะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ตอนตอนที่โม ตอนที่โมเปิดเต็นท์รถเองอะค่ะพี่ป๋อง
อืมครับ
เอ่อไม่ใช่ตอนที่โมเปิดตอนที่แฟนเปิดนะคะ
อืม
มันยังเคยมีรถจากเหตุการณ์สึนามิอะค่ะ
ครับ อืม ๆ
แล้วเจ้าของรถก็คือคารถเลยอะ
ครับ เออ
ค่ะแล้วก็รถคันนี้ก็คือเคยเอามาแฟนก็คือเคยเอามาใช้งานที่เต็นท์นะคะ
ครับ อืม ๆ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 
รถคันนี้คือขายยังไงก็ขายไม่ได้เหมือนจะขายได้ก็ขายไม่ได้แต่ว่าคนอื่นเอาไปใช้เนี่ยสามวันดีสี่วันพังมีแฟนโมคนเดียวใช้ได้
ครับ เออๆ ครับ อืม เห็นไหม ก็อาจจะแล้วแต่คนด้วยนะครับ โอ้แสดงว่าถ้า
ค่ะ
ถ้าญาติมาเชิญแล้ว ก็หวังว่าเขาจะตามญาติไปก็แล้วกัน แต่ถ้าเกิดเชิญแล้วยังไม่ไปแสดงว่าคงยึดติด เอ่อ กับ กับรถคันนี้น้องโมทุกท่านครับ อาจจะเพราะเขาจบชีวิตในรถเนาะ ตั้งแต่คืนที่บีบแตรอะ คือการบีบแตรแบบนี้แสดงว่าต้องมีอะไรในรถแน่ๆอะ เสียงการบีบแตรแบบบีบหลายๆครั้งนะฮะ บีบยาวๆอะไรแบบนี้ รวมไปถึงตอนที่เขาเพื่อนโมออกมาแล้วก็เห็นเหมือนแบบ เอ่อ ผู้หญิง แล้วก็เห็นเหมือนเบาะที่มัน มัน มันตั้งอย่างเงี้ยคุณผู้ฟัง แล้วมันก็เหมือนกับคนปรับเบาะให้เป็นเบาะนอนอ่ะ แล้วก็เห็นเป็นผู้หญิงเหรอฮะโม
ค่ะ
เห็นเป็นผู้หญิง
เป็น
อ๋อ
ค่ะ
โอ้โห นอนอยู่ในรถตรง ตรง ตรงที่นั่งคนขับ
ค่ะในสภาพที่แบบว่าตรงรูจมูกอะมีคราบดำๆเพื่อนเพื่อนบอกว่าเห็นเห็นแค่นี้นะคะคือคราบคราบดำๆที่จมูกแล้วก็มีน้ำลาย
อืม ครับ อ่า ครับ
แต่เขานอนลืมตามองหน้าเพื่อนโมอยู่นะ
เฮ้ย เอาเหรอ
ใช่
โอ้ แต่พอหันมาอีกทีไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้ว
อืม อ้าว อันนี้แล้วแต่นะว่าฟังนะ เรื่องรถมือสองผมว่าเราคุยกันมาหลายครั้งละ ตั้งแต่สมัยนู้น สมัยสมัยช็อกอะ จนถึงปัจจุบันเนี่ย มันก็ยังมีเรื่องราวเหล่านี้อยู่ ซึ่งถ้าเราตามข่าวอะครับทุกท่าน อยากจะบอกว่าไอ้เคสแบบเนี้ยมันเป็นข่าวหลายครั้งนะน้องโมทุกท่านครับ เรื่องของคนที่คิดสั้น คราวนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าน้องที่เสียไปเนี่ยเขามีปัญหาอะไร แต่ว่าเขาคิดสั้น ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะ นะครับ มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะ ในการฆ่าตัวตายทำร้ายตัวเองอะไรแบบนี้ครับ นะ แต่มันมีหลายเคสที่เป็นข่าวว่าจบชีวิตด้วยการแบบว่าผิดหวังในความรัก เรื่องพิษเศรษฐกิจ แล้วก็หาทางออกไม่ได้ แล้วก็ตัดสินใจลมควันนะ ในรถนะฮะ ตามที่น้องโมเล่าวิธีการแบบนี้ฮะ ใช้เตาอ้างโล่ แล้วก็จุดไฟ แล้วก็ลมควันในรถ แล้วก็เสียชีวิตนะฮะ หลายครั้งนะ ซึ่งเราไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะ นะครับ หรือแม้ทั้งล่าสุดน้องโมดูข่าวป่ะ ที่ว่ามีคุณ คุณ คุณ คุณพี่ผู้หญิงคนหนึ่งอะฮะ ขับรถไปแล้วก็คิดสั้น แล้วก็ยิงตัวตายในรถอะ ที่ ที่บน บน บนทางด่วนหรือยังไงสักอย่างที่เป็นข่าวสักวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ย เออ ไม่เอานะ อย่าคิดสั้นนะ นะครับ
แต่รถมือสองอะเคยเจอเจอแบบเนี้ยทุกรูปแบบเลยนะคะพี่ป๋องยังเคยเจอรถที่แบบว่าอ่านักการเมืองท้องถิ่นที่แบบเขาถูกยิงอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ครับ อา
ในรถนี่คือตอนที่รับมาอย่างเงี้ยเบาะข้างๆยังเป็นรูกระสุนอยู่เลยก็มี
ครับ
ค่ะ
อะนะ อันนี้ก็แล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่ความสบายใจของแต่ละท่านก็แล้วกัน เข้าใจครับ บางคนอาจจะไม่สะดวกซื้อรถป้ายแดง แล้วก็อยากได้รถมือ สอง ถ้าโชคดีก็ไม่มีอะไร
แต่รถมือสองดีๆก็มีค่ะ
มี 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 ผมบอก ผมเป็นคนหนึ่งที่ผม ผม ผมมีตังค์ผมก็ไม่ซื้อรถใหม่อะ ผมซื้อแต่รถมือ สอง อะนะครับ
รถรถมีประวัติก็จะหนึ่งในร้อยอะค่ะนานๆทีจะเจออะไรอย่างงี้
เออ นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีก็แล้วกัน
ค่ะ
ไม่เจอรถที่มีประวัติอะไรแบบนี้ก็แล้วกันนะ ขอบคุณมากโม นะครับ เรื่องของรถฝากขายนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะพี่ป๋องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยอง สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ